ไปไปฉี่เร็วๆไปไปไป เร็ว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  มาเร็วดีนะมา ไปเร็วไม่ดมแล้วไม่ดมแล้ว หืมหืมไปเร็ว ไปไป ค่อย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 ๆเอ้ยเอ้ย แอะแอะงับกันอีกงับกันอีก ค่อยค่อยเดิน ลูกหมีค่อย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 ๆเรียกน้องรอน้องด้วย ไหน หืม ก่อน ทำอะไรครับทำอะไรดีดะหืม ดีดะ ดีดา ดีดา ทำอะไรอ่ะดมอะไร พิษพิษเอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมไม่ไปไกล เป็นหญ้าเหรอ หืมหมี ดีดาทำอะไร หมีทำอะไร หืม แหกแหก หมี หมี น้องอ่ะ น้องอยู่ไหน